Lost cause, a fast life, she ain't taking any prisoners, and she's just playing. Loading the bullets with my blood in the round. Yeah, she's a sweet six shooter, she knows how to get down into the.
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Minecraft Mod One Piece นะครับ Part นี้เราก็จะไปตามล่าเรือโจรสลัดเรือ นั่นแหละ เป้าหมายของเราคือ เรือโจรสลัดใช่แต่นั้นเราจะมาคราฟเรือกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่จำเป็น ที่สุด เรือนั่นคือเรือครับ 2 3โอเค แล้วก็ เดี๋ยวนะคือเนื่องจากพอดีมือลั่นไปกดเจอเลยเจอนี่เลยครับ นี่ ซึ่งมันไหนนะเรือ นี่เจอเรือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราจะทำเป็นเรือแบบนี้ก่อน ใช้ไม้2 3หลังจากได้เป็นเรืองั้นแล้วเฮ้ยเรือนี้ทำไง ทำไม่เป็นช่างมัน ก่อนอื่นเลยเราทำเป็นเรือแบบนี่ก่อน โอ้มีแท่งไม้2อันพอดีแล้วก็พอดีได้ไปเก็บขนแกะมาแล้ว นี่ครับ แล้วก็ ทำแบบนี้อีก เดี๋ยวขออนุญาตแพ็คของก่อนนะครับ เพชรเอาไปไหมเพชรเอาไปดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าถ้าเราตายอะไรของมัน drop ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวมันก็อะไรแบบนี้ไปเลยนั่นแหละ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ ต้องทำเรือมาจำนวนหนึ่ง 1 2 3 4 5 6แล้วก็ทำ ไม้อีก ทำเป็นแท่งไม้นะครับ มาแล้วเราก็ นี่เลย เดี๋ยว แล้วก็ เรือ1เรือ2เรือ3วางไปก่อน เรือ1เรือ2เรือ3แล้วก็ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่ละ เอาใหม่เดี๋ยวเรามาดูกัน ทำเรืองี้ทำไงอ๋อวางด้านบน3อันนะครับ อ๋อนี่พอดีมือลั่นไปกดก็เพิ่งรู้ว่า อ้าวเฮ้ยหลอกดาวกันเหรอ อ้าว ก็มันก็จะได้เป็นงี้ไม่ใช่เหรอ ก็ทำเป็นเรืองี้ มา มันก็ต้องได้เป็นเรือดิ ครับไม่ได้เหรอ อยากได้เรือใหญ่ๆหน่อยอะ เนี่ยมันครับมาเป็นงี้มาเป็นงี้แล้วเอามา3อัน ก็จะได้เป็น หนึ่ง หรือทำผิด นะหรือคนละสีกัน คนละสีกันนี่มีสิทธิ์เกี่ยวไหม เดี๋ยว มาลองดูใหม่ อ๋อช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าเราก็จะไปล่ากันด้วยเรือสมัยแรกๆของลูฟี่ ด้วยเรือเล็กๆสิ่งสำคัญก็คือมีขวานแล้ว มี ดาบ แล้วก็ หิน อ๋อใช่ดาบเราจะเอาไป อีกประมาณ จำนวนหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ออกตามล่าขุมทรัพย์โจรสลัดกัน โอ้ยกดผิดต้องขออภัยด้วย ซึ่งถามว่า ไปด้านไหนดี ด้านนี้ออกทะเล ตอนนี้เราจะออกทะเลกันไปนะครับ ถามว่าเอาอะไรไปบ้างนี่ ก็ ขอวางเรือก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ ดีอยู่นะ แล้วมันให้กล่องมาเพื่อ แล้วจะเก็บไงอ่ะ ปล่อยมันไป โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถือว่า นั่นแหละ มันคงเป็นบั๊กหรือ เป็นอะไรสักอย่าง ตอนนี้เราก็จะออกทะเล ถามว่าจะออกทางไหน ออกไปทางนี้ดีไหม ตอนนี้เราก็จะล่องตามแม่น้ำไป แล้วเราก็จะเจอสไปเดอร์เอ้ย เตรียมอาหาร ลืมเตรียมอาหาร งั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหาเรือโจรสลัดกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงทะเลกันแล้วนะครับ ซึ่งก็เริ่มมืดแล้ว ดังนั้นเราจะ เฮ้ย เดี๋ยวไหนพระอาทิตย์ ดังนั้นเราก็นอน save ตรงนี้ก่อน แล้วก็ออกไปหาพวกเรือโจรสลัดอะไรแบบนี้ เนื่องจากว่าที่ผมต้องการนอกจากพวกกล่องสมบัติมาเปิดคีย์5คีย์แล้ว โดริกิเรายังต้องการอีกมาก เนื่องจากว่านี่ผมเลือกเป็นสายมารีนไง แล้วมันตีพวกเดียวกันไม่ได้ คือตีไปแล้วมันก็โดริกิก็ไม่ขึ้นอยู่ดี อ๋อ ก็ถือว่าเสียดายอยู่นะ ทำไมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมแบบ เอ้ย ถ้าแบบยิ่งฆ่าโจรสลัดได้มากแค่ไหนก็อาจจะได้อะไรแบบเนี้ย ได้เป็นเลื่อนยศเป็นพันตรีพันเอกพันโทอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะมีให้บ้างนะ อันนี้ก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนรอบข้างเหมือนเดิม ตอนนี้ออกสู่การลอย การลอย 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 การลอยไปทางนี้ อย่าบอกนะว่าตามลม ไปแซ่อ๋อ อย่างนี้นี่เอง บูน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 เอ้ยบูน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 จีดบุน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 โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจียาตอนนี้เราก็กำลังไปหาเรือ แล้วเมื่อไหร่มันจะมีเรือให้เราออกมาไกลแล้ว ช่วงนี้ก็จะโหลดแมปหน่อย โอ้ยค้าง 533 เมตร ป่ะดังนั้นเราจะยึดมั่นหลักที่ว่าอะไรสักอย่างอะไปมั่วๆแล้วกัน ตอนนี้เราก็ไปก่อน หาเรือโจรสลัด เฮ้ย ตรงนั้นมีเกาะ วนไปวนมากลับมาทางเดิมนะ เดี๋ยวนี่ เราจะไปทางนี้กันเลยดีกว่า นี่ หันเรือมา ไปเลย ไปเลย โอ้ เท่มาก มันถึงเท่จริงๆ โอ้ บังอะบัง นี่ โอเคนะฮะเดี๋ยวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว ตอนนี้เราก็เจอ อยู่ไหนเอ่ย รอบนี้เป็นมาริน เป็นมารินก็ไม่เป็นไร ชนมันได้ไหมไม่อยากชน ถ้าชนเรือแตกไหมอ่ะเรามาลองทดสอบ อ๋อเรือไม่แตกด้วยดีดี มีประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าโอ้ยมันกระตุก อ๋อมีนี่ด้วย ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องเตรียมนี่ โอเค แล้วเราก็ใช้ขวานอันที่แสนจะใกล้พังของเรามาบุกเข้ามา ลืม pickaxe ไม่เป็นไรนะครับดังนั้นเราใช้ขวานทุบไปก่อน น่าจะได้ โอ้ ทำงี้ติดทอดดีกว่า เท่าไหร่อ่ะ เขาคือใคร ปักเห็นบอกว่าปักทอดไว้มันก็ไม่เกิดนะเพิ่งรู้เหมือนกันคิดว่าแบบมันอยู่ใน แสงได้ก็น่าจะ อะไรประมาณนี้ เป็นว่าเราขึ้นไปปักทอดไว้ก่อน ปัก โอเค โอเคแล้วหลังจากนั้นเราก็ สำหรับ เราเปิดทีคลิปละกล่องดีกว่านะ คิดไปคิดมา อ้าวเกิดอยู่อ่ะ เฮ้ย ประเด็นหลักตอนนี้คือไม่มี crafting table นะฮะ ดังนั้นเราก็คราฟมา วาง crafting table แปะ เอาไป เหมือนด้านบนก็จะเกิดเหมือนกัน เอาสรุปว่ามันเกิดใช่ไหม เกิดก็ไม่ว่ากัน โอเค หมดแล้ว Come on Come on โอเค แต่เป้าหมายเดิมของเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับ คือการไปบุกเรือโจรสลัดก่อน เนื่องจากว่าผมต้องการปั๊มโดริกิ อันคือค่าพวกนี้มันได้แค่เลเวลอะสังเกตดูนะนี่ โดรินกิเท่าเดิมอยู่เลย โอเค โอ้เทียบล็อกหนึ่ง เปิดเลยไหม เชื่อว่าต้องมีคนอยากให้เปิดนะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเก็บของไม่จำเป็นก่อนดีกว่า บันไดไม่จำเป็น ขนแกะเก็บไปสักส่วนหนึ่ง ไม้เอาออก แต่ ฮะ โอ้พารามิเซียอีกแล้วอันนี้นิเคียวนิเคียวพารามิเซีย อันนี้คาเกะคาเกะโนมิ พารามิเซียเหมือนกัน ก็ไม่เคยใช้ไม่เคยพบไม่เคยเห็น เป็นว่าเราก็ไปต่อกันนะครับ ไปไหนดี เฮ้ยหัวเรือมันอ้อย เจริญพร เจริญพร ทุบได้ไหม อ๋อ ไม่ได้ไม่เป็นไร ปล่อยมันไป นี่คือเหตุผลที่ทำไมเราต้อง คราฟเรือมาเยอะๆ เรายังคงมุ่งไปทางเดิมนะครับหลังจากนี้เราก็ตัดคลิปไปก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเจอเรือก็ค่อยมาเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาเจอเรือสองลำ เอาเป็นว่าเรือโจรสลัดก็เก็บไว้ก่อน แต่ตอนนี้ขอสองลำนี้ก่อน โอ้หวัดดีโคบี้จัง แปะออกมา หวัดดีไพเรตคุงเอ้ยไม่ใช่ อะไรนะ ไม่ขึ้นเหรอ เอ้ยไม่ขึ้นนะ ช่างมัน โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาทั้งหมด3ผลแล้วถามว่าจะให้ผมลอง กินผลพวกนี้ไหน อันนี้ก็บอกได้เลยว่าเอ้ย ทำไมตุก หรือว่าด้านล่างมันจะเกิด โอ้ยกระตุก โอ้ จ้ะ คอบี้จังทำไมกระตุกจัง โอ้ยเคลียร์บล็อกหนึ่งละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เปิดมันเถอะ ไม่มีอะไร ดังนั้นเราก็ นอนก่อน เพราะมี monster อยู่ใกล้ๆ นายคือ monster เหรอ โอเค ดังนั้นเราก็ I say goodbye Kobe แล้วหลังจากนี้เราก็ บ๊ายบายท่านผู้ชม แล้วไปเจอเรือโจรสลัดเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราก็ ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็เจอแล้ว เรือโจรสลัด ฉันคือวิญญาณ ที่ถูกทรมาน แหม ตอนนี้นี่อยากบอกว่าโอ้ มันช่างเด็ด เจง ตอนนี้เราก็ต่อบล็อกออกมาก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและ ทรัพย์สิน โอ้กระตุก เรือเกะกะ จุดนี้เราก็ทำสิ่งที่เรียกว่าที่ปั๊มนะฮะ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ โอเค สิ่งเล็กๆที่เรียกว่าที่ปั๊ม โอเค ตอนนี้เราก็ปั๊มได้อย่างสมใจแล้ว ตอนนี้เราก็ปั๊มเงินไปก่อนนะฮะ สำหรับ part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์สนใจกด Subscribe กันได้นะฮะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบกันก่อน บ๊ายบาย